ภาษีตอบโต้ของโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะส่งผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนคงกังวลว่าเศรษฐกิจไทยจะสะเทือน แต่ทีมประเทศไทยก็กำลังเจรจากับสหรัฐอเมริกาอย่างเข้มข้นครับ ฝ่ายวิจัยบัวหลวงมองว่านี่เป็นความหวังเชิงบวก เพราะถ้าไทยต่อรองได้สำเร็จ จะเป็นการรักษาความสามารถในการแข่งขันของภาคส่งออกได้อย่างดีน่าเศรษฐกิจไทยยังคงเติบโตได้ดี แม้จะมีแรงกดดันจากภายนอก โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ปรับเพิ่มประมาณการ จี ดี พี เป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ การเติบโตนี้มาจาก สาม แรงขับเคลื่อนหลัก คือภาคอุตสาหกรรมที่กลับมาเป็นบวก การส่งออกที่ขยายตัวและการบริโภคภาคเอกชนที่แข็งแกร่ง การลงทุนภาคเอกชนก็เร่งตัวขึ้นด้วย มีโครงการมูลค่าสูงกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทจาก บี โอ ไอ รัฐบาลยังอัดฉีดเงินกว่า หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นการเติบโต อัตราเงินเฟ้อคาดว่าจะอยู่ในระดับต่ำเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และดุลบัญชีเดินสะพัดก็เกินดุลกว่า สิบสี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ แน่นอนว่าความเสี่ยงก็ยังคงอยู่ โดยเฉพาะเรื่องภาษีที่อาจกระทบภาคส่งออก การย้ายฐานการผลิตจากประเทศที่ได้รับผลกระทบมายังไทยก็เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายครับ หอการค้าไทยเตือนว่าการส่งออกอาจติดลบในครึ่งปีหลัง หากเจอมาตรการภาษีเต็มรูปแบบ แต่ตลาดหุ้นไทยก็ยังได้แรงหนุนจากการหยุดยิงไทยกัมพูชา และความคืบหน้าในการเจรจาการค้าสหรัฐอเมริกา อี ยู แม้ทางโดนัลด์ทรัมป์พยายามจะดันให้ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีโอกาสเปิดกว้างอยู่ การเจรจาต่อรองเป็นสิ่งสำคัญ และเราต้องแสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพของไทย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหุ้นปันผล นับถอยหลังภาษีไทยอเมริกาไปด้วยกันครับ ภาษีถ้ากดได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะดีมากๆครับ ฝากคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ